ตัวตัวอากาศก็เริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อยากกินน้ำเด้ โอ้ยเนาะ นั่งกลืนน้ำลายอีกแล้วข่อย เมื่อเดจะคือบ่เก่งโอ้
ไหนนี่นะ นี่นะ
ลงมาแกงน้ำไม้บาทเดียว ขกละแตกช้ำ ว่ากัน บีได้ไหมพี่น้องเลย
บอนวีเรื่องนี้น่ะ
อืมเกือบเกือบต่ำจะนั่งมาแล้ว ม้วนทำไมได้เด้อ
กับแบบดุกึ่งปึ้ง
อ่ะ
ดุก้นเลยย่อขึ้นมาดึงใส่
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีอีกรอบเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ดีเด้อ
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นพากันมาแกงหน่อไม้กินอ่างอีกแล้ว ฉันว่าเนาะ
เนี่ยได้จ้ะวะ
กินแซ่บๆอีกแล้ว น่าจะซ่อมเพิ่นนี่แหละมื้อนี้
นี่อันนี้ก็หาเต็มงอดบ่อน
ฮะ
งอดแล้วอะ งอดได้สโตแล้ว
อันนี้คือหมักอื้อให้พี่น้องหมักอื้อมาแต่พังไทยเพิ่นได้ดินะ เป็นเนื้อเลย เนื้อหวานๆเหลืองๆเลยดิ โอ้ แม่น้องเปลเอาในไว้แล้วเพื่อเพิ่นออก
ได้แล้วว่า
เอาไว้แล้ว บ่เคยเห็นจักเทื่อนะบ่เคยได้บ่เคยมีนะตัวนี้นะ
น้ำเต้า
หมักอื้อน้ำเต้า อันนั้นน่ะของแม่น้องเปลเองนะ
กิโล
ในเมื่อเฮากินแกงหน่อไม้น้ำมูบ่ได้เฮาก็กิโลตัวนี้เฮาก็เฮาก็สินึ่ง
กิโล ให้กระตุ้นให้มี
บ่มี
อันแม่ชื่อมี มีขายบ่ อาจจะไปชื่อไปเอามันนะ สลายถุงหาพันบ่
นี่แหละแม่น้องเปียกก็สิกินตอนนี้แหละแม่พี่น้องเลย เฮาก็สิกินอ่างเพิ่นคือกันเฮาก็
ใส่หลามจังแจ๊ะ
เนื้อเขาสิแซ่บแท้น้องในเนื้อหนาๆตึงๆเลยโอ้โห
เนื้อบาน มัน
หวานมันได้บ่ น่าอร่อย
แม่ว่ากินแล้ว ตอนนั้นป้าไปเอามาให้หมากหนึ่ง
ไอ้ยานางนี่ต้องตำให้พี่น้องแซ่บ
ตำมันจังแซ่บมันเข้าเนื้อเข้าหนัง
แม่น ไอ้นี่นะกะ คักอยู่มันหาบ่คักปานใด
นี่ก็คักแต่ว่ามันขี้มือลงน้ำ
อืมขี้มือลงน้ำกินแบบนี้ก็ขี้มือบ่ลงเนาะ
ขี้เล็บลงน้ำ
เฮ็ดแบบนี้แหละ
เฮ็ดที่แรกในโคกแตกเงินน่ะ
เฮามีเครื่องปั่นอยู่ค่ะปั่นกันยังบ่แซ่บซ้ำตำให้พี่น้องเอ้ย
เอาไปที่ห้องสูตรเก่าสูตรเดิมเพิ่นได้ตำมาเหยาะยานาง
สูตรดั้งเดิม
เฮ็ดจังใดก็ยากแต่แต่บ่แซ่บคือตำ
สูตรตระกูลเก่าแก่
แม่
คกแตกหลายหน่วยเติบเนาะ อันนี้กันสมอแตกพัวโดดเห็นมันแตกแล้วเป็นยังไง
ยังไม่ถามยาให้วัว
โอ้ยนี่ก็แตกบ่แห้งเลย
ยามันวีจริงๆแต่พอตำได้อยู่เลย
อ้าวจะนั่นก็แตกได้เสือกันเห็นโป๊ะโป๊ะอยู่เลย บ่เฮิงล็อกข่อยว่ะ เออใหญ่แล้วใกล้แล้วใกล้สิลุกปัวแล้ว
มันดีเห็นแล้ว
อันนี้ก็เป็นเป็นผักคะเนาะพี่น้องเพิ่นสิใส่ผักคะงานนี่เพิ่นสิบ่ใส่ผักขะแยง
กะมังมีกันแย่ง
บ่แม่นผักมั่งหรอกยามนี้ต้องใส่ผักคะถึงจะแซ่บ
เห็นปะ
หรือว่าอยู่ทางอื่นอาจจะห้องผักสะอมเนาะ
พักเนา
แต่ทางเฮาห้อง ผักคะเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสะอมมันก็มันก็อมใบมันไว้เนาะกระทึก เฮาก็ห้องผักคะหัวกินมันคือผักคะ
บางบ้านกับพักเนาเลยไป
เออเพิ่นแล้วแต่คนจะห้องหรอก ที่จริงมันก็เป็นหนาวหอม <laughs> แล้วแต่ผู้จะห้อง
แรกแล้วเพิ่นห้อง
บางคนก็มิ้น ผู้บ่มักก็มิ้น สิแตกอีดีรอได้นี่นะ ว่าอะไรคกเครือนานยังมีหน่วยเดียวอยู่
<laughs> นี่อย่าใช้หน่วยใหญ่เลยเห็นอยู่
โอ้ยนั่นก็หน่วยใหญ่อะ ใส่บ่สะดวกเป็นงานนะตอนนั้น ใส่เป็นการเป็นงานตอนนั้นนะ เอางานจะเอาของเราแตกให้ได้แน่เนาะ <laughs> มันแล้วอะไรกันยังบ่ไปอยู่ เฮ้ยพาลูกพาเต้าอาบน้ำบ่
อืม
ฮะเปลี่ยนเชื่อคนเชื่อเชื่ออย่างเชื่อได้นี่เหรอ
ว่าเสือเพิ่นเอง
เออเชื่อมันเอง
คือคือกัน
ไอ้เบลไว้ยุงกัดได้ลูก
เอามัดผมไหมในกว่า
โอ้
มัดของแจ็คเนี่ยมันยุมันยะอยู่
มาแล้ว มาแล้วผู้อาลำโพงเอาพร้อมผู้ไม่ธรรมดา
อายุเอ้ยแม่มัดผมให้ลูกมะ
โอ้
มีขี้มูกกับป้าย้อยย่างนะ
ขี้มูกก็ย่อยบัด
เอาไปปี้กินเลยดู
พี่ๆกินแน่ แกะแม่ไผจะแกะกันได้
อย่าขายดิ
<laughs> สลัดก็มีเด้อ อาจสิไปเบิ่งน้ำยาย่อยเหลืองๆนั่นก่อน
มันนั่งดอกเอาอย่างมาไว้นี่ได้
อืม
มีน้ำเกน้ำป้าหัน มาผมส่งแจ็คงามๆให้แน่เอาขึ้นบนในผมนะ เช้านี้แม่บ่ได้เฮ็ดนะเช้าแม่กวดเฮือนกวดป้าเป็นคนมัด ได้แล้วได้แล้ว
อะไรบอก
ได้ไปแกงแม่จังหน่อย
แล้วขันจังหวัดเจ้าคือบ่หยุดจักเทื่อ เอาจนคกแล้วแตกได้บ่อ่ะ
ตายเฮ็ดตุน
ลำโพงบ่มีก็เย่ๆอยู่หั่นติ เออ อันนี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นนั่งเล่นกันเฮ้ยพี่น้องเอ้ย
เอามาเงินทอน แล้วเอาเฮ็ดไปเลย อือตัวเลยเนาะ
อืม โอ้ตัวบ่ตัวคนได้แน่นี่นะ
บ้าตัวคือว่าเอาอันพริกไว้กันมา
โอ้พูดมาเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอามาเลย
โย
มัน
ดึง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 
เอาพริกไม้ให้เด้อ เอาพริกมาตำนั่น
อ่ะเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดึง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 
เอาบักพริกไม้ให้แน่
ดึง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 หุ่นนาของมัก นะ
หยิกถวยแล้วบ่
เฮ็ดพริกกระโดดอะติ เฮ็ดพริกกระโดดอะติชมโตกะกัดเอา
เจ้าจะกินได้ยังยามันเจ็บปากนะ
มันกระยากเนี่ยท้องมันยาก
ต้องกินกันยาเท่าแล้ว เบอร์ไปเปิดให้
ไม่ก็ทำไม
เป็นได้น่ะเจ็บเข่านะเศร้าได้บ่ลูก ยังอยู่ โอ้เมื่อคืนดูเจ็บแห้งในซุมเมื่อคืนงานกระทับกระเทียกระทับกระเทียอยู่อันรถต่ำกันว่านแล้ว
ว่าเป็นยังนะ สามวัน
ที่บอก
เออ
เจ็บน้ำดัง
ฉันว่าจะไม่กินวัวคือรกนี่
เอาก็บอกอย่าทำให้กิน
ใช้ของหน่วยเริ่ม
เออไม่เปิดเลย
อืมสองหน่วยสองหน่วย
อย่าเฮ็ดบาปผู้เฒ่าเลยสุเอ้ยได้บอกหน่วยหนึ่งก็หน่วยหนึ่งให้แล้วเถอะ
ดิง ดิง ดิงดิงดิง
เอา ปิดใช้หน่วยเดียวนี่เอา
ดิงดิงดิง อ้าว
เออ
อ้าว
มันพระได้มั้นี่น่ะ
เออ
อืม
เออ ดิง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 
ถ้าเห็นหยัง
เช็คโลกมัดผมลูกชาย ไหน
มีพริกดิบบ่มีเด้อ
เรื่อง
เนี่ย
อ่ะ โอเคบ่ได้บ่เอออ่ะอ่ะรักได้ละ นี่บ่
แม่หมักเดียวนี่บ่
อืมหนังเดียวแหละ
ลูกกระชองหมักนี่กว่ามันไม่ได้เพชรเนี่ยพริกนี่
เดี๋ยวดิก็ได้ ได้อีกซับ
มันนี่ บ่เบิ่งให้น้องก่อนลูก
ฮะ ใช่เสียหนึ่งเป็นสองหน่วย
มาเถอะลูกมา ไม่ป้ามาถมกันแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนักมากบเก้กบเก้มา
อ่ะใส่ใส่หน่วยหนึงอ่ะ ใส่อีกหน่วยหนึงเป็นสองหน่วย อ่ะอ่ะ
อืมคำสั่งบ่
คำสั่ง
เบิดนี้เป็นยังไงเนี่ย
เออป้าได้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 ไปไปไปนี่
พริกขาวซ้ำเอ้ยกินฮอดตูดด้วยได้นี่แกงทำไมซ้ำ อย่าแย่งกันลูกอย่าแย่งกันลูกล่ะ
ป้าตูตูยังไม่ได้ใส่อย่างบ่ถูก
อย่าแย่งลูกอย่าแย่งเพิ่นว่าชัดเลยลูก อย่าแย่งลูกล่ะเพิ่นว่าชัดเลยได้นะ หามามาอยู่
จักมันไม่ทราบไปด้วยนะ เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายคลิปจะเปิดเพลงบ่ได้ดอกลูก
แกล้งกัน อะไรบัด อะไรบัดเฮ็ดเฮ็ดบัดเฮ็ด
เรียบ เบิ่งเบิ่งเบิ่งขี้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 อาจารย์มาลูก
เฮ้ยบาด เฮ้ยบาดเฮ้ย
เปิดเพลงยังไม่ได้เลยลูกด่ะ
เบิ่งเบิ่งไม่จะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนค่ะเปิดเพลง
เปิดให้มา
เฮ้ย
เบิดเบ็ดแล้ว
เฮ้ย
เบิดเบ็ดแล้ว เอาไปชาร์จไปดูไปไปชาร์จเด้อตัดในเด้อให้ถ่าชาร์จเด้อ
เออ
ให้ถ่าชาร์จไปดูไปไปถ่าชาร์จเด้อถ่าอยู่ในถ่าชาร์จไปดูไป ไปดูไป
ขี้โมงย่อยอีกเลย
อืมเป็นไงยายกินกัน
เออ เดี๋ยวไปเอากระไพมาจูดขี้เหนียวก่อน จูดขี้เหนียวก่อนให้พี่น้องไอ้ฝนตกใจกันถ้าได้แห้งคักหรอกหาจูดก่อน ก่อนลมสิมา ผู้เฒ่าที่ข้านจูดขี้เหนียวผู้เฒ่านี่ก็เอ้ยเนาะ ก้าผู้เฒ่านุนุจูดขี้เหนียวนี่ ผู้เฒ่าติดโซเชียล ผู้เฒ่าติดโซเชียลบ่สนใจน้ำขี้เหนียวขี้เหนียวได้เลยเนี่ย <laughs> อ้าวกำลังโพด ตอนได้ยินน้ำจะบ่
ยัง งั้นพูดกันหน่อยไป
อืม เต็มหม้อเลยเนาะ อ่ะเครื่องลงไปยังเต็มเลยบ่
กินคัก
กินแบบแบบชะชะเลยนะเนาะชะใจเลยนะเนาะ
แบบจุกๆเลยเห็นไหมปกติเรากินเนี่ยตัก
เอ อ
ตักอยู่สองบาทเลยสองถ้วย
อืม กันก็คือสิกลืนน้ำลายก็อิ่มแล้วกันกะ
ถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็เบิด
เพื่อมึงกินอิ่มได้กลืนเอือกไหลเอือกก็อิ่มเลยกันกะ
แกงแรกพี่เจ้าก็ล่างมาอื้อเอาไว้ถ่านเลย
ล้างแล้วเป็นยังนะ
ล้างกัน แล้วก็ใช้หัวท้าเดี๋ยวเดี๋ยวชุกเดี๋ยวก็ชีข้างไฟให้
ล้าง ล้างแล้วได้เห็นไหม
<laughs> ตายลูก
ไม่ตาย ตายเดี๋ยวไม่กิน
ว่าลูก
อืมเห็นไหมเดี๋ยวใช่ป่ะอุ้ยเสียดายเด้ได้หาเขียดยอดน้ำดังนี่ได้หา
เอาท่านสิลาเอ้อเดี๋ยวชิบได้เห็นให้เอ้ย เราไปกัน
เอาคนทำมันจะเป็นตันที่ได้ จักคนมือตายวะเนาะจักมือตายมือย่างบ่ล่ะ
โอ้ ย
ย่างไปย่งกับมือเช้าประกาศอะไรก็มี
ได้
ไม่จักมือจักยามมันก็ดีเด้ คนเฮาจักแต่มือเกิด
จะไม่ตายหรอ
มือตายบ่ฮู้
ยิงใส่ขี้หวดได้เนาะ
บ่รู้เลย กะกะจักอยู่ได้หน่อยกับคนย่างไม่จักเนาะ เออแต่คนตายคือสิบ่จักแล้วมือเกิดมือตาย อืม แม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน่อไม้นี่ หน้าฝนมันก็อยากอ่อนแน่ๆหน่อย อ่อนแต่ว่าสิแซ่บอีดีเนี่ยคือ แกงหน่อไม้ไผ่ คือไปหาหน่อไม้ไผ่ซะ ฮะ ชี้
จ้างถามแท้
ถามชื่อแล้ว
ไม่ตอบได้แบบนี้
บ่ตอบ <laughs> อืมเอาความเป็นจริงไม่ตอบ ป่ะให้พี่น้องรอให้เพิ่นแกงสุกก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งน้ำกันว่าหน้าตาสีสันมันจะออกมาเป็นแนวใดให้พี่น้องเอ้ย อ้าวกำลังโพด ตอนได้ยินน้ำจะบ่
ยัง งั้นพูดกันหน่อยไป
อืม เต็มหม้อเลยเนาะ อ่ะเครื่องลงไปยังเต็มเลยบ่
กินคัก
กินแบบแบบชะๆได้นะเนาะชะใจได้นะเนาะ
จุกๆเลยเห็นไหมปกติเรากินเนี่ยตัก
เอ อ
ตักอยู่สองบาทเลยสองถ้วย
อืม กันก็คือสิกลืนน้ำลายก็อิ่มแล้วกันกะ
ถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็เบิด
เพื่อมึงกินอิ่มได้กลืนเอือกไหลเอือกก็อิ่มเลยกันกะ
แกงแรกพี่เจ้าก็ล่างมาอื้อเอาไว้ถ่าเลย
ล่างแล้วเป็นยังนะ
ล้างกัน แล้วก็ใช้หัวท้าเดี๋ยวเดี๋ยวชุกเดี๋ยวก็ชีข้างไฟให้
ล่าง ล่างแล้วแล้วเห็น
<laughs> ตายลูก
ไม่ตายตายเดี๋ยวไม่กิน
ว่าลูก
อืมเห็นไหมเดี๋ยวใช่ป่ะอุ้ยเสียดายเด้ได้หาเขียดยอดน้ำดังได้หา
เอาท่านสิลายอ่ะเดี๋ยวชิบได้เห็นให้เอื้อย เราไปกัน
เอาคนทางมันจะเป็นจังซี่ได้ จักคนมือตายวะเนาะจักมือตายมือย่างบ่ล่ะ
โอ้ ย
ย่างไปย่งกับมือเช้าประกาศแต่ก็มี ไม่จักมือจักยามมันก็ดีเด้ คนเฮาจักแต่มือเกิด
ได้ไม่ตายหรอ
มือตายบ่ฮู้
ยิงใส่ขี้หัวได้เนาะ
บ่รู้เลย กะกะจักอยู่ได้หน่อยกับคนย่างได้จักเนาะ เออแต่คนตายคือสิบ่จักแล้วมือเกิดมือตาย อืม แม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน่อไม้นี่ หน้าฝนมันก็อยากอ่อนแน่ๆน้อย อ่อนแต่ว่าสิแซ่บอีดีเนี่ยคือ แกงหน่อไม้ไผ่ ผู้ไปหาหน่อไม้ไผ่ซะ ฮะ
จ้างถามแม่
ถามชื่อแล้ว
จะตอบได้ได้แบบนี้
บ่ตอบ อืมเอาความเป็นจริงไม่ตอบ ป่ะให้พี่น้องรอให้เพิ่นแกงสุกก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาเบิ่งน้ำกันว่าหน้าตาสีสันมันจะออกมาเป็นแนวใดให้พี่น้องเอ้ย
ไม่
แล้วเลยพ่อ
มายุ่งไม่เชียร์
โอ้เนาะยืนพอดีจนควันเชียร์ไปเบิดเลย
ตะ
ยุงก็หลายหลาย คนสิเป็นไข้ยุงช่วงนี้อีกนี่
น้ำฝน
อืมใช่บ้างค่ะ ตัวตัวอากาศก็เริ่มมืดแล้วให้พี่น้องเอ้ยฝนอ่ะ อืมอยากกินน้ำเด้ โอ้ยเนาะ นั่งกลืนน้ำลายอีกแล้วข่อย เมื่อยเดจะคือบ่เก่งกินจะเฮือนเพิ่นบ่
บอก
จะลงมาเห็นเนี่ย
มันกินหลายคน
แหม แนวนี้ลงมาเนาะ แนวตะดอกทุเรียนนะจากลงมา
ลูกเจ้ากินน้ำกับเพื่อนได้ในหนึ่ง
เว้ย ไปพี่น้องเอ้ย พอหยอกเพิ่นก่อน
แกพักขาดเลยเด้อ
อืมระวังเด้อพอได้แม่ลูกอ่อน ลมตึมลมติ่มเด้
ตายแล้วเนาะทางใต้อยู่เนาะ
เออ บางคนก็พิษกรรมได้ได้ไหมพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถือกินซื่อๆก็พิษได้ไหมพี่น้องผู้บางคนพิษก็ได้ ว้าวสีน่ากินแท้
อย่างมืดๆนี่เด้อ
อืม อืมนั่งข้างหม่องอยู่อย่างลูกได้ไหมเนาะ โอ้เอาจนว่าซิบแตกพะนะเมือน <laughs> เป็นไง
จางมั้ง
จักน้ำแดะ
แค่ละ
แซ่บเลย
ปลาแหลกเพิ่นน่ะจักปลาแดกจ้ะไปสิแหลกตำบ่มันบ่ค่อยแซ่บ
ฮะ
ปลาแดกเขาซื้อไว้มื้อนั้นนี่เหลือแต่กระปุกขละ
อืมเบิดได้บ่
ชาวบ้านกินไม่ชื่อ
เนาะซื้อใหม่ก็ได้แล้วข่อยก็ขายอยู่อันนี้บ่
จักปลาแดกหยัง ปลาแดกตำแซลมอนบ่
ปลาแดกข่อยซื้อมาขายเลยแล้ว
คือพาขาวพาเรืองพาแดงไงล่ะ
พอแรงยี่พุ่นอ๋อนี่ปลาแดกอันอันนี้เด้ของเพิ่นแจกอันเด้
ไม่หรอบ่ อ๋อ ใช่ปะ
แซ่บที่เพิ่น จะต้องสั่งแล้วเพิ่นมาขาย
ไม่ได้เพื่อนไง อืม จุดตัวแค่นี้
เนาะ
ข้ามเออเลยบ่
ข้างเด้อเนาะ
ฝากมุนบะ มีข่าวได้เช้าอ่ะ
อืมข้าวเอ้ยข่อยก่อนค่ะ ข่อยก็สิเป็นลมมือกันนั่นเนาะ อ้าลูกเจ้าก็หายไปเบิ่งก่อนเฮ้ยเนาะแม่ก็ผู้สดแกงแล้วแม่ก็โกกอยู่ทั้งลูกก็ห้องหาแม่อยู่ เนาะ
ยาลิกระเพาะไป
เออ มีอยู่ ตัวเป็นกล่องค่ะไอ้กล่องขวดนั่นก็แม่น
ได้ก่อน
เดี๋ยวนี้เจ็บท้องกระเพาะ
มันแสบกระเพาะใช่ไหม
เด้นี่จะสิ้นนั่นเลย เด้กระต่ายบินก็มีน่ะ
อันนี้
โดย
นี่
โดย
ยากระเพาะอันนี้ยากระเพาะ
เอ้า เนาะ <laughs> โอ้ยแต่ไข่บ่อย่างหลายเทื่อแท้ อืม
ได้เด็ดหนึ่งมึงเออ ป้ามันอยากกินมึงเออ
โอ้ย
อ๋อเจ้าสาวเฮ็ดหยังน่ะ จะเบาเซอร์ไพรส์บ่อ้าให้กวักบาดญาติ
เจ ว่าเห็นตุ๊กตา
เออตุ๊กตามีเพิ่นอ่ะ
หมีสายหื่นมาปั่นงานดอง
ลูกสาวข่อยไปทางไหนเบิดบ่เห็นบ่เห็นบ่
บ่เห็นเลย
หายไปอีกแล้วลูกสาวข่อยนี่
แซ่บแซ่บ
เพื่อนจะ
เมื่อไผเพื่อนเอ็นด้วย
จะสิบเลยนะ
เออทั้งเพื่อนพู
ตัว
ตัวดีดิ
แซ่บเลย
เออรอรอ ว่าคนจะได้กินข้าวเติมได้เนาะ
เรียกเป็นหนึ่งโลเลย
อืมเมื่อพอดีไปพี่น้องเอ้ยดีคือกัน ข่อยก็ได้กินของข่อยก่อน <laughs> ข่อยก็อิ่มท้องเลยข่อยคือสิบ่กลืนน้ำลายชุบเจ้าแหละ
ค่ะ
ฮะเฮ็ดปวกบ่ เอาเบิ่งแต่ได้นี่ได้หาแต่ได้เฟซนี่ได้นี่ <laughs> หลายเจ้า
นะ
พ่อเลย ก็ต้องไปหาลุยปลาลุยดอนนี่นะเฮ้ยพี่น้องหาอยู่ใกล้นี่นะนี่น่ะเฟซนี่ เออหาโทรศัพท์เสมอนี่นะ หน่อยลายก็เบิ่งในโทรศัพท์เสมอเลย ไม่ไม่ปะ
พักแม่เนาะ
ปะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปลวขอลาก่อนเด้อเนาะขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมฝากมาติดตามนะครับส้มต้องแม่น้องเปลวมาตลอดสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีอยู่ อยู่
ไปดีลูกล่ะ ไปดีไปลูกไปไปดีโอ้ย
อืม
ดีเดี๋ยว
ตาหน่อย